ภาพทางอากาศนะครับ เริ่มแล้วครับกับฤดูการท่องเที่ยวทุ่งบัวแดงบึงบอระเพ็ดที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับขอเชิญชวนประชาชนสัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม แน่นอนว่าตอนนี้ก็ต้องรับลมหนาวนะครับ พร้อมชมนกอพยพที่ลมหนาวพัดพามาที่อาศัยอยู่ที่บึงบอระเพ็ดสำหรับทุ่งบัวแดงครับที่อยู่ตามธรรมชาติในพื้นที่บึงบอระเพ็ดกำลังออกผลิดอกสวยงาม ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ที่จะถึงนี้นะครับ ดอกบัวแดงเนี่ยจะเบ่งบานเต็มพื้นที่พันไร่ นักท่องเที่ยวสามารถแวะชมทุ่งดอกบัวแดงได้นะครับสำหรับบึงบอระเพ็ดเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีพื้นที่ครอบคลุม สาม อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็จะมีอำเภอเมืองอำเภอชุมแสงอำเภอท่าตะโก อีกทั้ง สำหรับคนที่เป็นสิงห์นักถ่ายภาพหรือว่าเขาเรียกส่องนกนั่นแหละครับก็จะรู้ว่าที่นี่เนี่ยมีนกทั้งอพยพและนกประจำถิ่นเนี่ยมาอาศัยกันอยู่มากมายจนได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงนกน้ำของไทย และเป็นแหล่งชมนกชั้นเลิศหนึ่งในเก้าของโลกเลยทีเดียว รวมถึงยังเป็นแหล่งรวมปลาน้ำจืดหลากหลายสายพันธุ์ โดยมีพันธุ์ปลาที่หายากครับ เช่นปลาเสือตอ ปลาเสือพ่นน้ำ ปลากระโห้เป็นต้นครับ
ทางด้านของนางสาวชุติพรเสชังครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสลมหนาวปลายปีครับที่ทุ่งบัวแดง ซึ่งกำลังบานสะพรั่งในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ชื่นชมในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งดอกบัวแดงนะครับจะบานช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกานะครับโดยจุดชมบัวแดงครับจุดที่หนึ่งจุดชมบัวแดงครับซึ่งอยู่บริเวณบ้านรางบัวตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโก จุดที่สองครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดและจุดที่สามครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์